ช่วยกันกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมากิน มาม่าแบบ แห้งรสต้มยำกุ้งนี่นะครับท่านผู้ชมน่ากินมากเดี๋ยวเรามา ขั้นตอนแรกจุดก่อนนะ จุดไฟไฟลุกเลยจ้า ตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะใส่เส้นมาม่าลงไปนะจ๊ะ น้ำร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้า ใส่เส้นลงไปเลยรอ น้ำกำลังเดือดสุกแป๊บนึงนะครับ พลิกเส้นนะครับพลิกพลิกอีกด้านหนึ่งพลิกอีกด้านนึงนะครับ เส้นได้ที่เราไปกรองก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชมนี่นะครับเราก็ เอาเทน้ำออกแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะใส่ เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุง ช้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวกระทะไหม้นะจ๊ะท่านผู้ชม ว้าเราก็ใส่ น้ำมันนะจ๊ะท่านผู้ชม โอ้ย แล้วต้องปิดไฟแล้วมันร้อนเกิน นะครับแล้วก็เราก็ใส่ผงนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็ จะคลุกเคล้านะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ ถึงจะเป็นเมนูธรรมดานะครับวันนี้แต่เป็น รสต้มยำกุ้งแบบแห้ง นะครับแบบไหนเป็นเมนูธรรมดาไปนิดนึงนะครับ ก็ก็จะกินเรามากินกันเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ถึงหนึ่งหมื่น subscribe ด้วยนะครับเรามากินกันเลย มาครับเรามากินกันเลย ถึงจะเป็นเมนูธรรมดาแต่เรามาชิม รสชาติเมนูหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมดูดิว้าว กินแบบสปาเกตตี ปากกว้างๆเยอะๆจ้า อยู่ๆจ้า อืม ครับ อร่อยมากแบบถึงพริกถึงขิงถึง ถึงรสชาติมากแบบ แบบแบบว่าถึงรสต้มยำกุ้งมากเลยจ้า อืม อืม มันเจ้มจนอ่ะ มันข้นมาก อืม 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 อร่อยมาก ฟิน มันเข้มข้นมาก อืม อ่ะปากกว้างๆ อร่อย สำหรับนี้นะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Nay Ball Channel ด้วยวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ